แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ พบกัน ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ มาอัปเดตเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะคะ หลายคนสงสัยว่าจะมีผลกระทบต่อการใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนหรือไม่นะคะ มาไขข้อข้องใจกันในคลิปนี้นะคะ แจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ไม่มีผลกระทบต่อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน และเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ภายหลังจากที่นายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศ ประกาศเดินหน้าอย่างเต็มตัวนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ แจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทยังเป็นประเด็นที่ร้อนแรงอยู่ในขณะนี้นะคะ และเป็นที่ยืนยันแล้วว่านายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเดินหน้าแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทอย่างแน่นอน ภายหลังพรรคเพื่อไทยได้จัดตั้งรัฐบาล โดยล่าสุด ดอกเตอร์เผ่าภูมิโรจนสกุลรองเลขาธิการพรรคเพื่อไทย ในฐานะกรรมการเลขานุการและโฆษกคณะกรรมการด้านเศรษฐกิจพรรคเพื่อไทย ได้เปิดเผยว่านโยบายแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท คาดจะเริ่มโครงการแจกเงินให้กับพี่น้องประชาชนได้ภายในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ซึ่งคาดว่าจะได้รับก่อนสงกรานต์นะคะ ทีนี้มาดูคุณสมบัติของคนที่จะได้รับสิทธิ์นะคะ ต้องเป็นคนไทยอายุ สิบหก ปีขึ้นไป มีบัตรประจำตัวประชาชนเลข สิบสาม หลัก จำนวนผู้ที่จะได้รับทั้งหมดขั้นต่ำประมาณ ห้าสิบ ล้านคน ผู้ที่ได้รับสวัสดิการเช่นผู้พิการคนชรา จะได้รับเต็มจำนวนไม่หักลดนะคะ แจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทจะไม่กระทบต่อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน และเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ โดยนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีคนล่าสุดได้แจ้งอัปเดตแล้วว่าเดินหน้าเต็มตัวนะคะ ทีนี้เราก็มาดูไทม์ไลน์โอนเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนทุกวันที่หนึ่งนะคะ เป็นวงเงินสิทธิ์ไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้และไม่สะสมในเดือนถัดไป ก็จะมีวงเงินซื้อสินค้า สามร้อย บาทต่อคนต่อเดือน วงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม แปดสิบ บาทต่อคนต่อ สาม เดือน กรกฎาคมถึงกันยายน หกหก นะคะ วงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือน ทุกวันที่ ยี่สิบ จะโอนเงินเข้าบัญชี เงินฝากธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักนะคะ นั่นก็คือเงินเพิ่มเบี้ยความพิการ สองร้อย บาทต่อเดือน โดยในเดือนสิงหาคมจ่ายไปแล้วเมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคมนะคะ ส่วนเงินเบี้ยผู้สูงอายุโอนให้ทุกวันที่ สิบ ของเดือน ซึ่งถ้าวันที่ สิบ ของเดือนนั้นตรงกับวันหยุดราชการก็จะจ่ายในวันทำการก่อนวันหยุดนะคะ โดยจะจ่ายเป็นขั้นบันได ผู้สูงอายุอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีจะได้รับ หกร้อย บาท อายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีจะได้รับ เจ็ดร้อย บาท อายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีจะได้รับ แปดร้อย บาท และอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปก็จะได้รับสูงสุดที่ หนึ่งพัน บาทนะคะ อัปเดตแจ้งข่าวสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ เบี้ยผู้สูงอายุสำหรับการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทไม่กระทบสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ